เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Contraband Police โดยที่ผมไม่เคยเล่นเว้ย เล่นไม่เป็น เพื่อนมันบอกให้เล่น ให้โหลดมาเล่นก็โหลดมา แต่เดี๋ยว อ๋อ กด E เพื่อเปิดประตู ว้าว แล้วยังไงต่อ ต้องปิดให้ด้วยปะ ปิดก็ปิด <laughs> เอาไง ฮัลโหลเพื่อนไม่ลงมาด้วยกันเหรอ ลงมาด้วยกันดิ ฮัลโหล เอา <laughs> ปิด เปิด <laughs> เฮ้ย ลงมา เร็ว มาลง มาอยู่ด้วยกัน ผมขึ้นไปได้ปะโอ้ยเชี่ยไม่ได้เหรอ มองทำควยอะไรสัตว์ ยังไงเนี่ย เอ้ย ผมจะเข้าไปทางนั้นยังไงวะ ฮัลโหล กระโดดเหรอ เอ้า เอ้ย แล้วกูจะไปไงอ่ะ สวัสดี my friend
Atajcie wariszu komandiru!
สวัสดีผู้บัญชาการ โอ้ นี่ผู้บัญชาการเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ พลตำรวจเลมนิม อ๋อ ไม่เป็นไร อ๋อ เอาผมเข้าไงอ่ะ เออ มึงลงไปเปิดประตูให้กูดิ เฮ้ย ไอ้นี่ก็มองจังเลย อ่า ไอ้เยอะเยอะ อะไรเนี่ย เออ ไปก็ไปวะ ต้องกดอะไรเข้าอ่ะ อ๋อ ไอ้ห่ามีประตูทางนี้ <laughs> เออ การฝึกฝนบทที่ 1 ภาษาอะไรวะ อ๋อ ฉันเป็นผู้บัญชาการหน่วยชื่ออันเดรเยฟ ผู้บัญชาการหน่วยอันเดรเยฟ ขั้นแรกไปที่ออฟฟิศหยิบแฟ้มเอกสารของคุณ ได้เลยครับ ผู้บัญชาการ เออ แฟ้มเอกสาร ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตอนนี้ได้เปิดโฟลเดอร์ตรวจสอบ อ๋อ ซึ่งมีมาเยือนด้วย กดแท็บ ชื่อนามสกุลวันหมดอายุ โอ้ เยี่ยมมากเลย เริ่มเลยดึงคันโยก ให้คนขับคนแรกเข้ามาในเขตควบคุมชายแดน ดึงคันโยก ดึงคันโยก ไหนวะ อ๋อ กด E แล้วมันจะมีคนมาเหรอ หรือยังไง ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ เข้าสู่ข้อมูลเอกสารที่ถูกต้อง ได้เลยครับ หัวหน้า ผมจะทำงานอย่างเต็มความสามารถ ฮัลโหล มีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าครับ ผู้มาใหม่ ขอดูเอกสารหน่อยดิ
Listo ać послужный aktów. Послужный automatyczny komparatno
อ๋อ อาคาริตัน
eto kontrolna szajadziciela miano est
เราต้องทำไงวะ
dokumienta.
ออกให้สำหรับ โอ้ อ๋อ เอ้ย ตรงกัน ถ้าผมตอบไม่ตรงจะยังไง มันจะเป็นยังไงวะ ไม่ตรงอ่ะ อ๋อ ตรงกัน โอเคครับ ผู้บัญชาการ รายงานการตรวจสอบ ชื่อนามสกุลวันหมดอายุ <laughs> เอาเงี้ย แล้วยังไงต่อวะ กูต้องทำไงเนี่ย เออ <laughs> โอเคครับ ผมให้เข้าครับ เอกสารรับรอง ถ้าไม่อนุมัติจะเป็นยังไงวะ อนุมัติไปก่อน มันตรง มันตรง โอเค
Alara,
โอเค ไปเลย ไปเลย <laughs> เปิดประตูด้วยไง
Nietap, nietap, aj, aj, aj.
โอ้ย
Eto nuo bratca.
โอ้
A tajno
ไม่ต้องเข้ามาหรอก
Ač kontrolu.
ขี้เกียจทำงาน มาครับ มาครับ ขนปะเนี่ยเราฮะขนปะเนี่ย
Sajadiciel nieta pakarski arodnik.
เอ้ยมีเอกสารไหม ขอดูหน่อยสิ โอ้ตรงอีกแล้วอ่ะ เหตุผลในการเข้ามาทำงานอย่างนั้นเหรอ เอ้ยทำไมผมลบ100วะ เกิดอะไรขึ้น ตรงนะ ตรงกันครับ อ้าวไม่ตรง อันนี้ก็ไม่ตรง นี่นี่ดิ <laughs> จับคู่มั่ว เฮ้ย อันนี้มันไม่ตรงอ่ะทุกคน ผมต้องทำไงอ่ะ ผมลบไป100แล้วด้วย <laughs> หน้าตา ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ หน้าตาเป็นไงวะ ไม่อนุมัติ ตำรวจน้ำดีครับ แกจะมาทำอะไร ฉันไม่ให้ไปหรอกนา <laughs> กลับไปเดี๋ยวนี้เลย ดุหน่อยดุหน่อย คนต่อไปมาได้เลยครับ ว้าวเงินเพิ่มแล้วโอ้แสดงว่าไอ้คนนั้นน่ะที่มันไปครั้งแรกอ่ะแม่งผมผิดไว้ผมทำผิด เปิดประตูมาไอ้น้อง ไหนขอดูเอกสารหน่อยเด้ ตรงกันอย่างนั้นเหรอ มาเดินทางตรงกัน ใช้ได้ถึงวันที่4จับคู่ไม่ถูกต้องอ๋อเหรอ คนนี้หน้าตาเป็นยังไงวะ หน้าตาใช้ได้นี่นา ลุงครับลุงจะไปทำอะไรเอ่ย ไปทำงานอย่างนั้นเหรอ ฮะ อนุมัติละกัน ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับผมทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประชาชน <laughs> นี่เอาไปไงเงิน80 บาท ถ้าผมขวางรถล่ะ จะเป็นไรปะ ฮัลโหล เฮ้ยบีบแต่ ไหนขอดูหน่อยมีอะไรอยู่ในนี้ไหม ไม่มี โอเคมาได้
Snego dajnara.
ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Propszają od dokumentu.
ไม่ตรงกัน ฮ่าฮ่า นี่หมอนี่ ทำไมมีเครา แต่หนวดหาย หน้าแกก็ไม่ตรงแล้วนะ ถ้าผมอนุมัติเงินผมก็จะหายว่ะ ไม่อนุมัติแล้วกัน ไปซะ
Tamala.
ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่า หน้าของแกมันไม่ตรงยังไงล่ะ ขอดูเครื่องหน่อยสิ มีซุกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะ เปิดมั่ว เปิดหมด เฮ้ย ไอ้นี่มันคือคนร้าย
Snego dajnara.
โอ๊ยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
Nie tapto sluszni choroszno. Perednośny utroszne obarmaczko mo.
ตอน นี้ได้พอ
A wiepier paslo na waszego kwatiru, a oddycha.
ผมต้องพักผ่อนแล้วเหรอ ไม่อยากพักเลยอ่ะ อยากทำงานนะครับ โอ้ว้าว ปิดประตูได้ปะ เดี๋ยวยุงเข้า โอ้ โอ้ พักผ่อน โอเค ผมได้ตื่นมาพร้อมกับ การทักทายของจูริสเปตรอฟ สวัสดี ฉันชื่อ จูริส อะไรวะ เมื่อเร็วนี้ได้สังเกตเห็นคุณจะเขาโอ้โห โชคดีที่หน่วยข่าวกรองเราได้ลงมือปฏิบัติมาแล้วอ้อ ก่อนอื่นมาดูบอร์ดข้อมูลหลักมาเริ่มกันเลยเรื่องขั้นแรกก็ตรวจสอบได้เลยครับ Come on baby เร็วๆหน่อยเดี๋ยววะ ฮัลโหล หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีเลยนี่เนาะ มาครับ ออกมาครับ ออกมาครับ ขอดูหน่อยสิ มีอะไรไหม เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้เปิดปิดไฟ เฮ้ย กด F เหรอ เพื่อส่องหาของใช่ปะ เอ้ย ต้องตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยนะ มีของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า เปิดแม่งให้หมดเลยเหี้ย ตำรวจน้ำดีครับผม ผมเป็นตำรวจน้ำดีครับ ไม่ใช่ตำรวจน้ำเงี้ยวนะครับ เปิดท้าย เปิดฝากระโปรง ไม่ได้เออ เปิดกระโปรงไม่ได้ อยู่ไหนนะ ฮัลโหล ผมขอดูเอกสารหน่อยครับ โอเค ได้เลย ชื่อตรงกัน ว้าว ตรงกันเหรอ ใช้ได้ถึง 5 ตุลา อันนี้คืออะไรอะ มาเยือน ผู้มาเยือน กด N ชื่อนามสกุล เปรียบเทียบหน้าคนขับ รูปถ่าย เดี๋ยวเรานะ เฮ้ย หน้าตาก็ หน้าตาก็เหมือนกันนี่นา ผมว่า กด F
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienia.
เอ้ย นี่มันอะไรอะ จุดซ่อนของเถื่อน โอ้
Arbačnito.
ตัวนี้มีของเถื่อนอย่างนั้นนะ
Instrumentov ać rabotca.
ใช่แน่
Ostrak za pastolu.
โอ้ my god เรียบร้อยแล้วมึง เจอกูแทงแน่
Sidzienia.
เอ้า พกของเถื่อนมาเหรอ อ้าว เอาของเถื่อนมาเหรอ อ้าว แพ้เลยเหรอ ปิดไป โอ้ ไอ้โล้น โล้นซาด
Aha, lišto ać našego estio potrimnika.
ขอดูเอกสารหน่อยครับ
Wychodzi az mašinu. Eto posukati kontrabandu.
ชื่อตรงกัน โอเค อันนี้ก็ตรงกัน ขอเชิญลงมาจากรถด้วยนะครับ แล้วทำไมทำหน้าเครียดวะ เดี๋ยวกูก็ต่อยหรอก เอาป่ะ เอาป่ะล่ะ เอาป่ะล่ะ
Ona ja lišto ać fioletka migot.
ไหนขอดูหน่อยดิ มีอะไรมั่งในเนี้ย
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidzienia.
มีอะไร เฮ้ย ผมเจอ โอ้
Arbačnito.
แกไม่รอดแล้วแหละ
Instrumentov ać rabotca.
แกไม่รอดแน่ ต้องไปแทงมันใช่ปะ
A troby rozrewati obiwetko sidzienia.
แทงไอ้เชี่ยเนี่ย เฮ้ย เอาแพ้ เอาแพ้เลย ทีเดียว <laughs> ตาย โอ้
Atajcie, wariszu. Meno miano Yuri Petrov.
ไอ้เชี่ย โดนกูปาดคอตายเลย คุณตำรวจแม็กซิมอฟ โอเค สวัสดีครับลูกพี่ เชิญลงมาจากรถด้วยนะครับ
Akestiona jego wychodzi az maszynu. Eto posukati
โอเค โอเค
kontrabanditele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak. Ona ja lišto ać fioletka migot.
ขอดูหน่อยเด้
Służny migotnik eto azmożny.
มีอะไรผิดกฎหมายวะ
Вы posukati znakov kontrabandu.
โอ้ ที่เดิมเลยอะ
Arbačnejto.
อ๋อ
Мы требует инструментов ać работца.
มี
Pochwyćta ostrak za pastolu. Położycie
<laughs> ใครจะเป็นรายต่อไป
Obiwecko siedzenia.
ฟัน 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 โอ้ นี่มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
อะไรจ๊ะ
Ilio trudny mestie. Ilio posukati eto maskota.
เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
Adawy madre obastny strat.
เฮ้ย มีอะไรอีกไหม <laughs> ให้กูทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ โคเคน ไอ้นี่มันเล่นของแรง โคเคน โคเคนหมดเลย มันคือแป้ง อ๋อ ขังคุกเลย <laughs> ตำรวจน้ำดีครับผม <laughs> หวัดดีไอ้น้อง อย่าซีเล้งแต่ซูลิง เข้าใจปะ ฮะ <laughs> ขังคุกเลย อ๋อ โอเค ตกลง อ๋อ ของกลางครับ เก็บของกลาง เก็บของกลาง ไง เก็บมีดปะ เออ ไม่ต้องเก็บอะ ต้องเก็บด้วยเหรอ ไม่เอา ไม่เก็บ
A wiepier wygoworyć z oficerem Maksimowem, eto on zbywać ostale maszynu.
กูเริ่มจะรำคาญไอ้เสียงพูดนี่แหละ มึงพูดอะไรนักหนาวะ ฟันแม่ง <laughs> ฟันนะ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวแพ้ เอ้า
Łódka, madre złamać plasztik.
อีกไม่นานกูจะขึ้นเป็น ผบ.ตร. ละ เฮ้ย สวัสดีครับลุง
Atajcie.
<laughs> ลงมา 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 เราจะทำอะไรเนาะ ลงมาครับ ลงมาครับ ขอดูหน่อยสิ มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ขึ้นแล้ววะ โอ้ย ขวาน ชะแลง มี โอ้โห
A pierwy madre pawrotny ać rabotca.
เอา ชะแลงงัดเลย ทำไมคุณทำเช่นนี้ เรื่องของกู เออ เป็นตำรวจที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไหนขอดูเด้ <laughs> เออ ไอ้น้อง ชื่อไม่ตรง <laughs> ไม่มีอะไรตรงเลย ฟาดแม่ง เฮ้ย เออ ทีเดียวตายเลยเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ย มึงตายง่ายเกิน <laughs> โอเคครับ งั้น <laughs> ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า ไอ้เหี้ย กูตีตายหมดเลย <laughs> โอเคครับ จบแล้วครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย